แล้วครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยววันนี้เรามาคุยกันเรื่องของตัวภาษีหน่อย มีคำถามเกิดขึ้นเยอะแยะมากมายเลยนะครับโดยเฉพาะประจำช่วงของเดือนมีนาคมว่าคุณครับเอาจริงๆเนี่ยเทรด Forex มันต้องเสียภาษีเหรอครับ ผมพูดแบบให้นักลงทุนมองเห็นภาพเลยนะในหนังสือที่เกี่ยวข้องกับการจ่ายภาษีเนี่ยมีเขียนไว้เลยนะเล่มสีฟ้าต่อให้คุณเป็นพ่อค้ายาบ้าเนี่ยแหละถ้าคุณอยากจะทำตัวแบบถูกกฎหมายนะคุณก็ต้องเสียภาษีครับ พอมองเห็นภาพไหมครับ ดังนั้นไม่ว่าจะอาชีพอะไรก็ตามแต่ถ้าเกิดว่าเรามีรายได้ตามเกณฑ์ที่กฎหมายกำหนดเอาไว้ ก็จะต้องเสียภาษีครับ ดังนั้นเนี่ยครับตัวอย่างการคำนวณภาษีในภาพนี้เขียนว่ารายได้สุทธิไม่เกิน 150,000 บาทต่อปี ยกเว้นภาษีครับ ก็คือไม่ต้องจ่ายภาษี แต่ก็ไม่ใช่ว่าไม่ยื่นนะ คือคุณยังต้องยื่นนะครับยื่นไปแต่ก็ไม่เสีย แต่ถ้ามีรายได้สุทธิเกิน 300,000 บาทก็เสีย 5% นะก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้คือมันจะมีลำดับขั้นตอนมันอยู่ครับมีขั้นบันไดของภาษีส่วนบุคคลส่วนการยื่นประเภทที่4หรือประเภทที่8นั้นถูกก็ลองยื่นดูส่วนตัวผมเนี่ยนะครับ ตอนแรกเนี่ยช่วงปีแรกๆเนี่ยคือถามสรรพากรมาเขาบอกว่าให้ยื่นประเภทที่4นะครับแต่ทีนี้ก็ ไปดูไปสอบถามกับพี่ๆคนอื่นเขายื่นประเภทไหนก็ยื่นประเภทที่8ซึ่งในความเป็นจริงแล้วทั้งประเภทที่4ประเภทที่8เลยเนี่ยมันไม่มีส่วนนำมาหักต้นทุนอะไรได้เลยเพราะสรรพากรมองว่าการลงทุนเนี่ยเป็นอะไรที่มันไม่มีต้นทุน ฟังดูก็แปลกๆดีนะครับทั้งที่เราใช้ต้นทุนสูงมากนะแต่ก็อย่างว่านะครับคำถามต่อมาก็คือแล้วไอ้ที่ผมขาดทุนไปเนี่ยผมเอามาใช้หักลดหย่อนอะไรพวกนี้ได้ไหมไม่ได้ ตอบสั้นๆเลยครับว่าไม่ได้ เอาแล้วเวลาที่ผมโอนเงินกลับเข้าสู่บัญชีธนาคารแบบนี้แหละครับคุณเราจะต้องยื่นตามนั้นเลยไหมอย่างปกติผมมีเงินทุนอยู่แค่ประมาณ 100,000 บาทฝากเงินเข้าไปเนี่ยแล้วก็ถอนเข้าถอนออกเนี่ยเราจะตีเป็นรายได้ยังไงเหรอฮะหรือว่าเราจะตีเป็นเงินทุนได้ไหม ก็กฎหมายในประเทศไทยระบุไว้ชัดเจนเลยนะครับว่าการยื่นภาษีส่วนบุคคลเนี่ยคุณจะต้องยื่นในรูปแบบของการประเมินตนเองดังนั้นการถอนเข้าถอนออกเนี่ยคุณจะเป็นคนที่รู้ตัวของคุณเองว่าจริงๆแล้วคุณมีรายได้เท่าไหร่หรือว่าส่วนที่ถอนมาเนี่ยเป็นเงินทุนไหมเชื่อได้เลยว่าไม่มีใครไม่รู้หรอกครับแต่รู้แค่ไม่อยากจะพูดความจริงเท่านั้นเอง ดังนั้นเราก็ต้องประเมินตัวเองครับสมมุติว่า ทุนผมเนี่ยมัน 3,000 เหรียญนะประมาณ100,000 บาทตรงนี้แหละถ้าตีเป็นตัวเลขกลมๆนะครับแต่เนี่ยผมเทรดไปนะฮะจาก 3,000 เหรียญผมก็เดือนนี้ทำอะไรได้500 เหรียญถอนออกมาแล้ว เราก็นั่งจดใส่กระดาษเอาไว้หรือว่าจะจดใส่ไฟล์อะไรเอาไว้ก็ได้ครับว่าในเดือนนี้เราได้กำไรประมาณเท่าไหร่อย่างเช่นเดือนนี้ได้กำไรมาประมาณสัก 15,000 บาทจดเอาไว้นะครับผมถ้าเป็น 40 วงเล็บ8พอถึง ช่วงกลางปี ถ้าผมจำไม่ผิดนะนักลงทุนนะตั้งแต่ 40 วงเล็บ 5 ถึง 40 วงเล็บ 8 เนี่ยมันจะมียื่นภาษีกลางปีด้วยนักลงทุนก็ต้องไปลองศึกษาตัวนี้เพิ่มเติมแล้วก็ลองยื่นดูแต่แค่จะบอกกับนักลงทุนว่า ถ้าถามว่าต้องยื่นไหมมันต้องยื่นอยู่แล้วนะครับผมแล้วก็พยายามครับนักลงทุนครับกระจายในส่วนของตัวรายได้ให้ดีๆเงินใน Forex เนี่ยเวลาเราเทรดแล้วได้กำไรมานะครับถ้ายังไม่ได้ถอนเงินตรงนั้นเข้าสู่บัญชีธนาคารในไทยเนี่ยกระบวนการรายได้มันก็ยังถือว่าไม่ได้สมบูรณ์ ดังนั้นเราก็ไม่จำเป็นต้องนำมาคำนวณในเรื่องของตัวภาษีตรงนี้แต่ถ้านักทุนถอนเงินเข้ามาเมื่อไหร่ปุ๊บนั่นแหละรายได้นักทุนสมบูรณ์และ 100% ตัวเลขตัวนั้นจะต้องจดเอาไว้นะครับแล้วถ้าเกิดล้านแปด 1.8 ล้านเนี่ยก็ต้องไปจดภาษีมูลค่าเพิ่มด้วยซึ่งก็จะเป็นเรื่องที่สร้างความลำบากใจให้กับนักทุนเหมือนกันแต่ถ้าจะถูกต้องตามกฎหมายก็ต้องเป็นไปตามนั้นนะครับ เรื่องนี้ก็น่าจะจบประมาณเท่านี้นะครับผมสรุปตอบคำถามชัดๆเลยนะก็คือจ่ายนะครับไม่มีใครสามารถเลี่ยงได้เอาล่ะจะเลี่ยงได้ปีแรกปี2ปี3แต่เชื่ออะไรไหมครับ บางคนบอกว่าโอ้ผมโชคดีนะผมไม่เคยโดนตรวจสอบเลยนักทุนไม่คิดเหรอว่า เราที่ไม่โดนตรวจสอบเนี่ยเพราะว่าสรรพากรอาจจะปล่อยเวลาให้ ล่วงเลยไปก็ได้แล้วค่อยไปคิดเราย้อนหลังเพราะว่าค่าปรับก็ถือว่าเป็นรายได้ส่วนหนึ่งของทางสรรพากรเหมือนกันเขามาเรียกปรับนักทุนปีแรกๆเนี่ยเขาจะได้อะไรครับดอกเบี้ยค่าปรับก็ไม่เยอะถ้าปีแรกปีเดียวดังนั้นขอดองไว้ก่อน3ปีถึง5ปีเดี๋ยวค่อยเรียกทีเดียวเจอกันมานักต่อนักแล้วนะครับดังนั้นใครที่กำลังคิดหลีกเลี่ยงอยู่ก็พยายามอย่าหลีกเลี่ยงแล้วกันเดี๋ยวดูในส่วนของตัวคอมเมนต์กันหน่อยนะว่าเป็นอย่างไรบ้างไม่จ่ายเพราะกำไรไม่ถึงนะครับแต่อย่าลืมนะเวลาถอนออกมาเนี่ยอันนี้เป็นคำยืนยันจากทางสรรพากรเลยนะครับเขาไม่ได้สนใจนะครับว่า เงินที่เข้าบัญชีของนักทุนเนี่ยเป็นกำไรหรือเปล่า เพราะเงินที่เข้าต่อให้เป็นต้นทุนของเราเขาจะถือตีว่าเป็นกำไรก่อนเลยนะจนกว่านักทุนจะถูกเรียกตรวจสอบค่อยไปทำการยืนยันว่าเอ้ยอันนี้ไม่ใช่กำไรครับท่านนะครับไม่ใช่กำไรครับมันเป็นส่วนเงินทุนของผมนะฮะอันนี้ผมมีหลักฐานเลยนี่คือสลิปการฝากเงินนะครับตัว statement ต่างๆชี้แจงให้ได้เงินส่วนนั้นถึงจะได้ไม่เป็นกำไรของเราครับ ใครจะมาดูพอร์ตของเราถูกต้องนะครับไม่มีใครมาดูพอร์ตของเราได้หน่วยงานไหนก็มาดูพอร์ตของเราไม่ได้พอร์ตใน Forex เงินทุนนะครับมีเงินทุนอยู่ประมาณกี่ร้อยกี่พันเหรียญไม่มีใครดูได้แต่ ถ้านักลงทุนถอนเงินเข้าบัญชีธนาคารเราเมื่อไหร่นะครับนั่นแหละเข้าเงื่อนไขกระบวนการเสร็จสิ้นสมบูรณ์แล้วพี่สมเกียรติพี่สมหมายบอกว่าเป็นเงินได้พึงประเมินประเภทที่8ครับไม่ใช่เงินได้พึงประเมินประเภทที่4แล้วต้องเอารายได้จาก Forex ไปรวมกับรายได้อื่นๆด้วยเพื่อดูว่าถึงเกณฑ์ต้องยื่นภาษีหรือไม่แม้สุดท้ายจะไม่ต้องเสียภาษีก็ตามแต่ก็ต้องยื่นแบบถูกต้อง e-filing สมัยนี้ยื่นออนไลน์ได้นะครับสมมติเทรดได้1ล้านจริงๆนะฮะภาษีเนี่ย200,000ครับโหดแท้จริงๆก็ไม่ได้ถึงขั้นจ่าย 200,000 นะเพราะอย่าลืมว่า รายได้ส่วนบุคคลเนี่ยมันมีค่าลดหย่อนเยอะแยะมากมายนะครับอย่างลดหย่อนส่วนตัวนี่ก็ 60,000 บาทแล้วยังมีลดหย่อนจากประกันกองทุนยังมีในส่วนของตัวประกันสุขภาพประกันชีวิตอย่างพวกนี้รวมกันได้100,000มีประกันบำนาญด้วยนะครับมี เขาเรียกว่าอะไรนะครับนักทุนที่ได้ก่อนเดือนมีนาคมเขาเรียกว่าภาษีที่เราไปซื้อสินค้าและบริการเนี่ย เขาเรียกอะไรนะEasy Receipt อันนี้เป็นโครงการของภาครัฐเข้ามาช่วยลดหย่อนภาษีส่วนบุคคลอันนี้ช่วยได้ ต้องลองดูนะครับดีไม่ดีบางคนเนี่ยอาจจะไม่ค่อยเสียภาษีด้วยซ้ำเพราะอะไรไม่ใช่ไม่ได้หมายถึงไม่จ่ายนะคือจ่ายแต่ไม่ค่อยเสียเพราะว่ามันมีค่าลดหย่อนเยอะแยะมากมายครับ แล้วตอนพอร์ตแตกมาช่วยจ่ายคืนด้วยปะครับอันนี้ก็เป็นคำถามของนักลงทุนทุกคนนะครับซึ่งดูแล้วมันไม่ค่อยแฟร์กันเท่าไหร่นะเวลาเราได้ขึ้นมานิดนึงเนี่ยก็จะมาเอาเงินของเราไปละเวลาที่เราเสียคุณก็ไม่ได้มาช่วยอะไรกับเราก็ธรรมดานะครับนักลงทุนครับสรรพากรคือมีหน้าที่อะไรมีหน้าที่ในการเก็บภาษีจากรายได้ ไม่ได้มีหน้าที่มาช่วยเหลือหรือว่าเยียวยาการขาดทุนของนักลงทุนก็ตามชื่อของเขานะครับ พอแตกไม่แตกไม่เกี่ยวเขาไม่รู้เขาดูการเดินบัญชีครับ <laughs> อันนี้จริงครับคือเอาแต่ได้แหละครับก็เป็นการ แสดงถึงนะฮะเสียงของภาคประชาชนมานะครับเพราะดูแล้วไม่ค่อยยุติธรรมเท่าไหร่กับการที่จะต้องจ่ายภาษีท่ามกลางความสูญเสียตรงนี้ก็ค่อนข้างน่าเห็นใจครับคุณผู้ชมครับเวลาเรามาพูดคุยกันถึงประเด็นดังกล่าวตรงนี้นะ โอเคครับผมมีใครอยากจะถามอะไรเรื่องตรงนี้ไหมสามารถถามกันเข้ามาได้นะครับนักลงทุนนะขอบคุณมากเลยครับผม